สบายดี กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับบ่าวเอื้อตอนสายๆ เนาะพี่น้อง คลิปนี้กะบ่าวเอื้อกะสิหนีเย็นไปพึ่งฮ้อน อ้าว บ่แม่นเนาะพี่น้อง หนีฮ้อนไปพึ่งเย็นอยู่บ้านอำมาลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าไฟดับ แดดฮ้อนแฮง มื้อนี้บ่าวเอื้อก็เลยว่า บ่จักสิอยู่จั่งใดเนาะ แบบว่าไฟก็ดับมาตั้งแต่เช้าๆ แล้ว ตอนนี้อากาศฮ้อนอบอ้าวแฮงพี่น้อง อยู่โรงงานก็ไฟบ่มี เฮ็ดงานบ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็เลยบ่าวเอื้อก็เลยสิไปอยู่ฮ่มไม้ หรือว่าไปอยู่เถียงนาเจ้อำมาลาเพิ่นเนาะ คือสิเย็นแน่นะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทุ่งนาเพิ่นน่ะ อากาศแบบว่า <coughs> อากาศค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าหนึ่งมันโล่ง สองแล้วมันมีฮ่มไม้พี่น้อง ก็เลยบ่าวเอื้อก็เลยสิออกไปเล่น หรือว่าออกไปนาอำมาลาเนาะพี่น้อง ไป ไปนำกันเบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้อง มาฮอดเฮือนอำมาลาแล้ว กำลังพากันเฮ็ดหยังอยู่
สบายดีพี่น้อง
นั่งขั่วอันหมากบก <laughs> นั่งกินหมากบก
สบายดีพี่น้อง
หนีฮ้อนมาพึ่งเย็น
หนีฮ้อนพึ่งเย็น มันแดด
มันแดด อยู่เฮือนน่ะแดด แดดฮ้อนอะไร
บ่แม่นหนีฮ้อนมาพึ่งเย็น หนีฮ้อนมา
หนีเย็นมาพึ่งฮ้อนบ่ <laughs> ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง
ฝนอีหยังเลย
เนี่ยมันคือเกี่ยวกับหยัง
กินขั่วในหมากบก กะวอนว่ากินขั่วในหมากบกพี่น้อง
ขั่วบกพี่น้อง
แซ่บ
มัน
ก็ย่าแล้วย่า
น้องทำไปใส่ซะ เออ ไปเล่นเถียงซีมอนคอนไซ จักสิอยู่นี่ใช่ จักสิเย็นเด้
นั่น
อิหยัง
ย่านอ้วน
ย่านอ้วน มันสิอ้วนอยู่บ่
ย่าแล้ว มันให้หมู่ เอาให้หมู่มันไปนั่งอยู่ตั้งอยู่นะ มันจับอยู่
เอามาตั้งเฮียงขาว มันอยากแล้วปากมัน
เอาไปเชื่อไว้ เอาไปเชื่อไว้
ได้ไปเอาน้ำเย็นมากินนะ
มันก็แซ่บอยู่เนาะ
ไป มันชูเบอร์น้ำเย็น
มันก็มา เพิ่นเอาบ่
เย็นอยู่ตู้
อำมาลากับป่วงอีกแล้ว
ไปกันนั่งไปเลย โทรบอกแป๊บมาแล้ว มาแล้ว บ่เห็นอำมาลาเพิ่นไปป่า มันแล้วเห็นกลับเมื่อย
แบบนั้น สาวลอยก็ไปงานดองมื้อนี้ก็ได้ เหลือแต่เออวอนกับบ่าวหมีอยู่อันในเถียงนี่นะพี่น้อง ไป แล้วก็ป้าบุญ
น้ำเย็น
<laughs> นั่งลังเลอยู่เจ๊
นั่งแล้วมีอยู่แจเมื่อวานเขาออกมาอันเพิ่นนั่งผู้เดียวกุกโมกอยู่เขาว่าเอ้าคือบ่ไปนำเขาอุ้ยไปบ่ได้สิเบิ่งงัวเพิ่นว่า
เขา
บ่แม่นว่าเบิ่งงัวยังไง
ยัน
งัวกับสวน
นั่นแหละยันงัวเข้าสวนเพิ่นนะ
บ่ได้แม่นว่าเฝ้าเลี้ยงงัว
แต่งัวเขามาชวนเขามากินอีหยัง
มันหม่นเนาะ
เขามา
บ่ไปก็ได้จ้า
หัวนี่ใครเองได้ไอ้งัว
เก่งแท้
มาเคาะเลยก็
ย่างรถนะจังทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝน
เอาเมื่อวานนี่ลงไปนั่นลงไปอันย่างเลาะอันวัดน้อยหนึง
นั่นไปเอาน้ำเดี๋ยว
เมื่อคืนนี่เขาเจ้ามีลำวงน้อยแต่บ่มี
เอาหมวกอันนั้น
มีลำวงน้อยยังว่าเมื่อคืนนี่
อยู่คนน่ะนะวะน่ะอยู่เจ้าอยู่ปะ
เขาอยู่ขายน้ำแข็ง
อื่นไปเบิ่งลำเลืองน้ำกันบ่
ลำเรื่องอยู่ไส
มาดูบ่
บุญนะดู
เออเขามีน้ำเรื่องมันน้องบ่
เขาแพ้และฮอดและ
บ่แล้ว
เขาว่าให้เพ่เบิดบ้านเบิดเมือง
เพ่นะ
เอาบุญยังเขาบุญบ้าน
บุญ
บุญแจก
ป้าวันข้ามเขาพี่ไม่แดง
หักอันเขาเจ้าสิจ้างหมอลำเรื่องมาเออ
เงินไปอยู่ในสอง
อันลุ่มเฮือนเขาบักแหล่ลงน้อยหนึ่งนะนาดูจักอยู่
จักเขายังโมงจังเฮือน
เตอร์แดงนะดูนะเลยลงหันน้อยเดียวนึงเชิงเฮือนเขาอีแลมเด้แม่เท่าล่ำนะ
อยู่ทางลุ่ม
มงนั่นแล้วมองเขาปลาเรียนนั่นเด้
ปะเรียนอยู่ชุดหมู่ผู้ใดเฮือนปะเรียน
กระจุบนั่นแล้วหักเฮือนเราอยู่ชุดหมู่เฮือนอันปลาเรียนนะ
จุบหันน่ะ
อืมในหันแล้ว
อยู่ลุ่ม
รูปยังทางใหญ่ขึ้นไปจนเทิงเนี่ย
เอาอีก
ทางใหญ่แล้วเลี้ยวลงอันประตูวัดนั่นเด้เลี้ยวลงประตูคงน่ะ
ก่อน
อ้าวเฮือนหลังหนึงนะนี่ในหนทางใหญ่นี่เฮือนหลังหนึงก็เดี๋ยวอะเนาะ
แม่นบ่
แต่ข่อยบ่ฮู้ว่าเฮือนในน่ะเขาอยู่ไส
แจ็คบ่อยู่บ่ฮู้ว่าอยู่ว่างได้อันนี้กะเขาเฮ็ดใหม่เฮ็ดเก่า
ก่อนฮอดเดินเด้ขวามือนะมันสิเป็นเดินเติร์ดนะเงินเราน่ะสิเป็นหลัง
อืมบ่จัก
หลังอยู่ในหันนั่นที่แนนเขาอันเจว่าสิมีหมอลำเรื่องในนี้เขาว่า
ก่อนสิฮอดเฮือนเขาอันยายอันหาใจได้เนาะอยู่เขาแต่ว่ามันอยู่ข้างทางนี้เนาะแม่นบ่
แม่นบ่ตรงข้ามกันบ่
อือมันอยู่ข้างเฮาขึ้นไป
อยู่ ข้างขวาคันเฮาขึ้นไปนี่
ก็รวยเอิ้นแล้วลุงจี
กำลังสิหลับ
กำลังสิหลับโอ้
มันเริ่มเลย
อ้าวก็ได้ว่ากินงูว่า
คณะใดคณะที่มาแล้วบอก
จักคณะได้
ว่าคณะม่วนจังว่า
บ้านน้องบกนี่เด้ผู้มา
เจ๊โกก็เจ๊ต้อยเตรียมห่อสะอาดน่ะ
อยู่บ่หอบสาดแล่นบ่
ข่อยก็อยากไปคือกัน
ไปน้ำกันไป
บ่อยข่อยก็บ่อยู่เด้อค่ะก็มาข่อยอยากไปเบิ่งแต่ตลกแบบแล้วหัวแรงกับเต้น
นั่นแล้วอยากไปเบิ่งตลกเองกับเขาเต้นโชว์น่ะ
เอาเนี่ยนี่หามาล่าเล่นให้เบิ่งกว่า
มาลา
เล่นตลกเลยเอามาล่าเมื่อยเบิ่งแล้วยังเล่นผู้อื่นเล่น
เมื่อยหัวเราล่ะอยากเบิ่งผู้อื่นนำ
นี่ก็
บ่เย็นแฮง
กินไปกินมาก็สิแค้น
ๆ บ้านหนองบกหั้นแหล้วผู้มานั่น ในนาหนองผือปีแล้วนี่นะ ม่วนได๋
แม่นบ่
บ้านหนองบก คันบ้านหนองบกน่ะม่วน น้ำเหลืองบ้านหนองบก
เอาแก้วแตกได้นี่นะ
แม่นบ่
นี่
มันถืกฮ้อน เย็นแฮงก็แตก ฮ้อนก็แตก โอ้ย กินอีกแล้ว
น่ะ
ลืม น้ำเผา ลืมเลย มันตั้งขนาด
<laughs> เออ ว่าดอก ย่านอ้วนหักอันย่าสามเทื่อเลยเด้ออันเมย
กินบักบก
ยังโง่มาใส่อีกเลย
มาว่าเว้าแล้วเก็บกินเก็บกินแล้วก็ลืมมันเด้
แฮงมันแฮงกิน
แฮงมันแฮงกิน
แฮงมันแฮงกิน งัวเมื่อวานเนี่ยกินหมากกระโดนบ่ เห็นเจสีลงว่ากินหมากกระโดน
ตาย
ตาย โตใหญ่บ่
นั่นน่ะ มันบ่ได้มีอีหยัง
เบิด
เบิดแม่
ปี๊บ ตกพูดบ่
บ่
เฮ็ดได้ซะ
มันตายแต่เช้า มันเน่าแล้ว งัวนั่น
แบ่ง
ก็เอาแต่ซี้นนั้นเลือกเอาอันเด้ ก็แบ่งเอาไปน้องไทยได้กิน แล้วก็เลือกเอาโตมันอันไข่ๆ อันนี้ก็หั่นกะเพราอันเด้
เป็นตาเสียดายเนาะ
เสียดายบ่เห็นไว
บ่เห็นหั่นเด้ คือมันตายแต่เช้า ของมันแดดได้วานเบิดมื้อ จนเช้าค่ำจะได้เห็น เช้ามืดเช้าดึกอัน
มันแดดเนาะ มันแดดแล้วก็บาดนี้อัน งัวมันก็อืดแล้ว
มันอืด มันฮ้อน อากาศฮ้อน
ตากแดดอีก
คันคือหนาวๆ น่ะบ่เป็นหยังเนาะ
ลมบ่
เสียดายงัวเด้เนาะ
โยนแห้ง
ๆ ยังน้องเมยเอายังมาโยนใส่
เอายังมาโยนใส่
อิหยัง
เห็ด
เห็ดเอามาใส่หน่อย
เห็ดเผิ้งตับควายติลอย
เห็ดเผิ้งออกเลย
บ่น้อย โยนใส่ตอนไหน
เอาไฟมาโยนใส่ตอนไหน
กะวังนึ่งนี่ดิ
ให้เอาไป เขาได้เอาไปโยนใส่
ลุง เอาใส่
ใส่สัตว์ไปให้บ่มี เอาเห็ดออกเลย
เอาไปเอาไปโยน
บอกป้าแดงก่อน ลาวเห็นหม่องพายเทมาแล้วได้
เออ คือสิแม่นพ่อเมย
เนี่ยพ่ออีเมยเอามา
เอามา
เออ
งามอันนี้
ว่าอะ พ่อเราโยนกับว่าลูกเราโยน
เนาะ
พ่อเห็นพ่ออีเมยเอามา
ออกแล้วเนาะ
นอกใหญ่อีหลี
เผิ้งตับควายบ่เฮ้ย
เออ เห็ดเผิ้งอันนี้แหละ เขาเอิ้นเผิ้งตับควายหรือเผิ้งอัน
เอาใส่สาบให้
เต่า
ตับเต่า
จ้ะ
ตีนเต่า
ตีนเต่า
เออ
เออ ก็ไป
เห็ดเผิ้งตีนเต่า
ฮะ
หอมเลย
มันแดดเขามันอันนั้นน่ะ
เอาใส่แซ่บ มันบ้านนี้นะลูก
โอ้ย มันซับเลยละเอามา
มันแดด
แกงบัดนี้
แต่ข่อยบ่มักนะแกงเห็ด
เห็นเลยจ้ะ
บ่พื้น ข่อยบ่มัก บ่แซ่บ
จะสิเฮ็ดอะไร
แกงที่เขากินผู้เขามักอะ
นี่
หากข่อยน่ะบ่มักว่ะ
เออ ข้อยน่ะมักเก็บ <laughs> เห็ดอันนี้มันเก็บม่วนคือหยังนี่
แม่นหั่นนะ โอ้โห
ไปเบิ่งดูนะฮะนั่น
เห็ดออกแล้ว อัน พากันอันไปหาบ่ ไปหาเท่าใด
แดด ใครสิไปหาจ้ะ แต่เก่าอันเขาสาวจอนไปทางนั้นนะ
เอาก็ไปหา
เขาได้เห็ดเผิ้งกับกล้วย เขาเคยหา เขาลงไปทาง
ไม่ใช่
ทางนาเขาลงไปทางนั้น
โอ้ บ่แม่นแนวลดความอ้วน คันลดความอ้วนนะอย่ากิน อันนั้น
เขามักไปหาเห็ดเผิ้ง อันเขาฮู้จักหม่องมันออกเห็ดเผิ้งอัน
ชวนเขา คันเขาสิพาไป
เมื่อยเลย
อยากไปหา เฮาก็บ่เคยหาจักเทื่อ เห็นแต่อันหมู่เอาลง ไปหาเห็ดนะ เนี่ย
ไฟดับ บ่มี
บ่มีสัญญาณ ไฟก็ดับ พี่น้องเอ้ย หนีฮ้อนมาพึ่งเย็น โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศอยู่เถียงนาอัมรา หรือว่าอันเอวอนไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
พูน ป้าบุญ
บ่เคย
บายดี
สบายดีเจ้า
คำเดียวพี่น้อง บายดีเพิ่นว่า